นะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพ พัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับจะนำท่านมาทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ รถจักรยานยนต์ Yamaha รุ่น N-MAX นะครับเดี๋ยวมีขั้นตอนการปฏิบัติงานอย่างไรนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยครับ นะ ขั้นแรกนะครับ ให้เราทำความสะอาดนะครับ บริเวณช่องเติมน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ เราก็จะใช้แปรงสีฟันเก่าๆนะครับปัดทำความสะอาด เพื่อเอาเม็ดกรวดเม็ดทรายออกไปนะครับ ถัดจากนั้นก็จะใช้ผ้าแห้งสะอาดเช็ดบริเวณโดยรอบอีกครั้งหนึ่งนะ ป้องกันฝุ่นละอองเม็ดกรวดเม็ดทรายร่วงลงไป นะครับแล้วเราก็จะทำการเปิดนะครับ ถ้าเราหมุนด้วยมือได้เราใช้มือหมุนนะครับแต่ถ้าเราใช้มือหมุนฝาปิดช่องเติมน้ำมันเฟืองท้ายไม่ได้ นะเราต้องใช้คีมนี้เวลาใช้คีมนะครับเพื่อป้องกัน ชิ้นงานหรืออะไหล่ลูกค้าเป็นรอยนะครับเราจะเอาผ้ารองนะครับ เอาผ้ารองแล้วใช้คีมจับในแนวนอนนะครับ ถ้ามันแนวนอนไม่ได้บางครั้งก็ต้องอนุโลมเป็นแนวตั้งนะฮะทุกอย่างมันมีการอนุโลมได้ โอเคครับ เวลาถอดฝาปิดช่องเติมน้ำมันเฟืองท้ายก็ตรวจสอบโอลิงนะครับ โอลิงตัวนี้นะครับว่าแข็งไหมฉีกขาดไหมนะครับถ้าสภาพไม่ดีให้เปลี่ยนใหม่ เพราะถ้าเกิดสภาพโอลิงไม่ดีนะครับก็จะเกิดการซึม นะครับ ถัดจากนั้นนะครับเราจะทำการถอดน็อตถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ เป็นน็อตเบอร์สิบสองนะครับ เราก็จะใช้ลูกบล็อกเบอร์สิบสองกับด้ามต่อสั้นนะครับ ถ่ายครับ ครับ น็อตพวกนี้ไม่ได้รับแรงอะไรนะครับมันไม่แน่นนะครับ ยกเว้นว่าท่านไปทำจากร้านข้างนอกมานะครับช่างขันซะจนแน่นเลยนะครับน้ำมันเฟืองท้ายไหลแล้วครับ หยดแล้วหยดแล้วครับหยดแล้วเอาอ่า นะครับ อ่า นะครับน็อตถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายตัวยาวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านใช้ค่าแรงขันในการผิดนะครับ ปัญหาจะเกิดนะครับ น้ำมันเฟืองท้ายก็ไหลอยู่ ทีนี้ในระหว่างที่รอน้ำมันเฟืองท้ายไหลนะครับเดี๋ยวผมจะบอกปริมาณน้ำมันเฟืองท้ายที่ใช้นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายตามปกติ เราเติมน้ำมันเฟืองท้ายกลับเข้าไปหนึ่งร้อยห้าสิบซีซี นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีการผ่าเครื่อง แล้วมีการทำความสะอาดห้องเฟืองท้ายนะครับ เราจะต้องเติมน้ำมันเฟืองท้ายเนี่ยกลับเข้าไปทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบซีซี นะ เปลี่ยนถ่ายปกติคือหนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าผ่าเครื่องคือหนึ่งร้อยหกสิบ นะถ้าอยากจะให้น้ำมันเฟืองท้ายไหลออกมาให้เยอะที่สุดก็ เอียงรถหรือตะแคงรถเอานะครับ ทีนี้หลังจากน้ำมันเฟืองท้ายไหลออกมาจนหมดเรียบร้อยนะครับเราก็มาตรวจสอบนะครับน็อตถ่าย นะครับเป็นน็อตเบอร์สิบสองนะครับ อ่าตัวค่อนข้างยาวนะครับ แล้วก็ตรวจสอบนะครับแหวนรองหรือประเก็นนะครับในที่นี้คือเป็นแหวนทองแดงนะครับ อ่าเช็คสภาพดูนะครับถ้าแหวนอยู่ในสภาพไม่ดีเนี่ยให้เปลี่ยนใหม่ อะไรแหวนประเก็นตัวนี้ก็ไม่น่าจะเกินยี่สิบบาทนะครับ เช็ดทำความสะอาดครับที่หัวน็อตที่เกลียวที่ประเก็นนะครับถ้าใช้ตัวเก่า ในในคลิปนี้จะขออนุญาตใช้แหวนหรือประเก็นเก่านะครับทีนี้หลังหลังจากเราตรวจสอบน็อตถ่ายกับประเก็นหรือแหวนเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่จะใส่น็อตถ่ายกลับเข้าไปนะครับ ให้ใช้ผ้าแห้งสะอาดนะครับเช็ดรูถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายเพื่อตรวจสอบ มีการแตกร้าวปีนเกลียวไหมนะครับ อย่าให้เม็ดกรวดเม็ดทรายไปค้างอยู่นะครับอ่า แล้วเราก็หมุนน็อตถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายเข้าเกลียวด้วยมือก่อนนะครับ พยายามหมุนเข้าเกลียวด้วยมือเยอะๆนะครับเพื่อป้องกันการปีนเกลียวนะครับ ถ้าปีนเกลียวแล้วจะมีความเสียหายเกิดขึ้น อ่า หลังจากเราขันน็อตถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายเข้าไปจนสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ประแจวัดแรงบิดหรือประแจปอนนะครับ ค่ามาตรฐานที่ใช้ในการขันนะครับ ก็คือ ยี่สิบ นิวตันเมตร หรือ สองจุดศูนย์ กิโลกรัมเมตร หรือ สิบสี่ ฟุตปอนด์ นะครับ ซึ่งค่าแรงขันน็อตถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายตัวนี้นะครับ จะเท่ากับค่าแรงขันในการน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องเลยนะครับ ใน YAMAHA N-MAX คันนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวนักศึกษาก็จะทำการตั้งค่านะครับ ประแจปอนด์นะครับ ทีนี้หลังจากเราตั้งค่าประแจปอนด์เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำการขันให้ได้ค่าตามที่กำหนด ตามที่ผมแจ้งนะครับน็อตพวกนี้ไม่ได้รับแรงอะไรนะครับ นะถ้าเราเปลี่ยนแหวนหรือประเก็นใหม่นะครับไม่จำเป็นจะต้องขันจน ออกแรงมากมายนะครับ เนี่ยนะฮะ เห็นไหมครับอออกแรงไม่เยอะนะครับ นะสิบสี่ฟุตปอนด์ได้แล้วครับไม่เป็นไรฮะลูกบล็อกร่วงลงไปหยิบลูกบล็อกขึ้นมาก่อน อ่า หลังจากเราขันน็อตถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายเสร็จนะครับก็ใช้ผ้าแห้งสะอาดครับ เช็ดตรงรูน็อตถ่ายครับ เพื่อจะดูว่าหลังจากเติมน้ำมันเฟืองท้ายและนำไปใช้งานแล้วเนี่ยมีการซึมรั่วเกิดขึ้นไหม อ่าขั้นตอนตรงนั้นเสร็จ ก่อนที่เราจะเติมน้ำมันเฟืองท้ายนะครับก็เช็ดทำความสะอาดตรงช่องเติมครับ อ่าจะมีพวกเศษดินเศษฝุ่นอะไรอยู่นะครับ น้ำมันเฟืองท้ายที่ใช้เติมนะในเคสนี้นะครับในกรณีนี้นะครับก็ใช้ตามสเปคมาตรฐานเลยเป็นยามาลูปนะครับ ปริมาณก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีตามขวดนี้เลยนะครับ นั้นเดี๋ยวเราจะเติมหมดขวดเลยเฉพาะรุ่นนี้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบซีซี อ่าเราก็เปิดขวด นะเอาฟอยล์ออกนะครับ ระวังฟอยล์มันหล่นลงไปในขวดนะครับในกรณีเป็นน้ำมันเครื่องเติมฟอยล์ลงไปด้วยนะครับต้องระวัง ก็เอาจุกมันทิ่มไปสิครับ เออจุกมันนะทิ่มลงไป
ไม่ได้อาจารย์ มันต้องตัดหัวจุก
อ้าวก็ตัดสิครับ ก็จุกทิ่มลงไปก่อนเพื่อให้ฟอยล์มันทะลุเป็นรู นะกรรไกรอยู่ตรงนั้นนะครับตรง ถาดเครื่องมือพี่ปุ้ยอ่ะ ที่พื้นนะที่พื้นนะที่พื้นนู่นนะครับนั่นนะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับนะเดี๋ยวจะต้อง ตัดจุก ขวดเติมน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ <coughs> ในระหว่างรอนะครับผมทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเปลี่ยนถ่ายตามปกติเติมหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะครับ ถ้าผ่าเครื่องเติมหนึ่งร้อยหกสิบซีซีนะครับ อ้าวเสร็จยังครับ อ่านะครับเอาฟอยล์ออกไปนะครับเดี๋ยวฟอยล์มันจะเข้าไปค้างนะครับ ฟอยล์ที่ฝาขวดน้ำมันเฟืองท้ายนะแล้วก็ใส่ ฝาจุกนะครับ อ่าแล้วก็บีบด้วยความระมัดระวังนะครับไม่ให้น้ำมันเฟืองท้ายมันหก นะเวลาเราเติมเราไม่ต้องรีบนะครับเติมน้ำมันเฟืองท้ายนะครับเราก็ค่อยๆบีบเข้าไปนะครับ เฉพาะรุ่นนี้นะครับเติมหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะครับ หมดขวดพอดีตามมาตรฐาน นะถ้าทำเองนะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ในราคาแค่หลักสิบบาทนะครับ แต่ถ้าไปให้ร้านทำก็จะอาจจะหลักร้อยบาท นะทำเองไม่ยากนะครับ อ่านะครับ ทีนี้หลังเราจากเราเติมน้ำมันเฟืองท้ายหมดขวดเรียบร้อยนะครับก่อนจะปิดฝาช่องเติมน้ำมันเฟืองท้ายก็เช็ดทำความสะอาดนะครับ เพื่อหลังจากใช้งานจะได้ตรวจสอบได้ว่ามีการซึมหรือการรั่วเกิดขึ้นไหม นะครับแล้วก็ปิด นะฝาช่องเติมน้ำมันเฟืองท้ายครับเช็ดทำความสะอาด อ่าปิด นะก็ใช้มือหมุนตามปกติให้แน่นนะครับ อ่าแล้วก็เช็ดทำความสะอาดตรงรอบๆที่เปิดน้ำมันนะครับตรงฝาครอบดำๆนะครับ แล้วก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายนะครับรถจักรยานยนต์ YAMAHA N-MAX นะครับ สำหรับท่านที่ดูคลิปนี้จนจบแล้วนะท่านก็สามารถนำไปใช้นะครับตรวจสอบบำรุงดูแลรักษารถจักรยานยนต์ของตัวเองได้นะครับ นั้นก่อนจบคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมจนจบนะครับสวัสดีครับ